ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร มาอีกแล้วข่าวดี กรมอุตุเตือนทั่วไทย ฝนตกหนัก 20-25 กรกฎาคม 65 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเข้ามานะครับ 20 จนถึง 25 กรกฎาคม รวมถึงนะครับการพยากรณ์อากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งนะครับปัจจัยของฝนในช่วงวันที่ 17 จนถึง 23 กรกฎาคม 17 ถึง 19 กรกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ได้อ่อนกำลังลงนะครับจากกำลังแรงเป็นกำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย และมีลมใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ประเทศไทยจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองส่วนมากเน้นด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และฝนตกหนักจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกในบางพื้นที่นะครับ คลื่นลมมีกำลังอ่อนลงเป็นกำลังปานกลาง คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร จากนั้น 20 จนถึง 23 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและอีสาน รวมถึงภาคกลางทางตอนบน ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้ และคลื่นลมทะเลจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับจากกำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างและอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ในช่วงตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 23 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งพื้นที่ภาคเหนือ 18 จนถึง 19 กรกฎาคม ฝนจะลดลงเหลือ 30 จนถึง 40% ของพื้นที่ ส่วน 20 จนถึง 23 กรกฎาคมฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น 60 ถึง 80% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 29-37 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 18-19 กรกฎาคม ฝน 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นทางตอนล่างและฝั่งตะวันออกในบางพื้นที่นะครับ จากนั้น 20 จนถึง 23 กรกฎาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากบางพื้นที่นะครับ ฝน 60 จนถึง 80% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 36 องศาเซลเซียสพยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง 18 ถึง 19 กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ 40 ถึง 60% ของพื้นที่ จากนั้น 20 จนถึง 23 กรกฎาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากในบางพื้นที่ 60 จนถึง 80% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 37 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออก 18 ถึง 19 กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ 40 ถึง 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วน 20 ถึง 23 กรกฎาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น 60-80% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล 18-19 กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ 40-60% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำนะครับ จากนั้น 20-23 กรกฎาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น 60-80% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก 18-19 กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่ ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จากนั้น 20-23 กรกฎาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น 40-60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 30-37 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 18-19 กรกฎาคม ฝนลดลงนะครับ เหลือ 40-60% ของพื้นที่ แต่ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร จากนั้นในช่วงวันที่ 20 จนถึง 23 กรกฎาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้นเป็น 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักจนถึงหนักมากบางพื้นที่ ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ 18 กรกฎาคม 2565 ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงนะครับ จึงทำให้มีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ ส่วนมากเน้นด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝน ส่วนคลื่นลมทะเลมีกำลังอ่อนลงคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคเหนือในวันนี้ฝนจะลดลงเหลือ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงราย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด พยากรณ์อากาศพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลในวันนี้ฝนลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนลดลงเหลือ 30% ของพื้นที่ เน้นเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนอง พังงา ตรัง และสตูล โดยสรุปนะครับ 18 จนถึง 19 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลง จึงทำให้ฝนลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนตกหนักได้ในด้านของบริเวณด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 20 จนถึง 25 กรกฎาคม ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้น และในช่วงวันที่ 26 จนถึง 27 กรกฎาคม ฝนจะลดลงอีกครั้งจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังอ่อนลงนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ